ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้ครูก็จะมาสอนทักษะการส่งลูกสองมือระดับอกนะคะในกีฬาบาสเกตบอลนะคะ ซึ่งมีขั้นตอนการส่งยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะทักษะการส่งลูกสองมือระดับอกนะคะ ก็มีอยู่ด้วยกัน 3 ขั้นตอนดังนี้ค่ะ ค่ะ ทักษะที่1นะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะยืนเตรียมพร้อมที่จะส่งลูกสองมือในระดับอกนะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะ แยกเท้าออกประมาณ1ช่วงไหล่ค่ะ ค่ะ ในทักษะที่2นะคะ ให้นักเรียนนะคะก้าวเท้าออกไปด้านหน้า1ก้าวค่ะ ในรูปแบบของเท้านำเท้าตามนะคะ แล้วนักเรียนนะคะ ถือลูกบอลไว้อยู่ในระดับอกของนักเรียน แล้วให้นักเรียนนะคะกางนิ้วมือออกนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่านิ้วโป้งของนักเรียนนะคะ จะชี้เข้าหากันค่ะ แล้วกางข้อศอกออกเล็กน้อยนะคะ กางข้อศอกออกเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่จะเป็นการเตรียมส่งแรงของลูกบาสเกตบอลนะคะ ให้ไปในแนวตรงที่สุดค่ะ ค่ะ ทักษะสุดท้ายนะคะ ทักษะที่ 3 ให้นักเรียนออกแรงส่งบอลไปทางด้านหน้า ในขณะที่นักเรียนปล่อยบอลนะคะ แขนและมือของนักเรียนนะคะ จะเหยียดตรงนะคะ หลังมือจะหันเข้าหากันนะคะ แล้วนิ้วโป้งของนักเรียนจะชี้ลงพื้นนะคะ นิ้วโป้งของนักเรียนจะชี้ลงพื้นเพื่อเป็นการปัดบอลนะคะ ให้ไปในแนวตรงและแม่นยำขึ้นค่ะ
ค่ะเดี๋ยวครูก็จะมานำตัวอย่างนะคะ ทักษะการส่งลูกสองมือระดับอกให้นักเรียนเนี่ยได้ดูกันนะคะ
ค่ะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าในการสอนออนไลน์นะคะ สิ่งที่ใกล้ตัวที่สุดในการที่จะทำการรับและการส่งโดยให้มันส่งกลับมาหานักเรียนได้ด้วยก็คือกำแพงนะคะ เป็น สิ่งที่เอื้ออำนวยความสะดวกให้เรานะคะ ในการปฏิบัติทักษะ เรามาดูคุณครูทิพย์กันเลยค่ะ
ค่ะ ทักษะแรกเลยนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยยืนเตรียมความพร้อมนะคะ คือ ก้าวเท้าหนึ่งช่วงไหล่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เป็นท่าที่เตรียมพร้อมที่จะส่งนะคะ ขั้นตอนที่2นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยก้าวเท้า นำนะคะ ไปด้านหน้า1ก้าวนะคะ จับลูกบาสให้มั่นคงนะคะ เตรียมพร้อมที่จะส่งนะคะ ขั้นตอนที่3คือนักเรียนเนี่ย ส่งแรงนะคะ ส่งแรง เวียงลูกบาสไปด้านหน้านะคะดันลูกบาสไปด้านหน้าแบบนี้นะคะ เพื่อเป็นทักษะการส่งลูกสองมือระดับอกนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะ ถ้าเตรียมนะคะ1 2 9 3โยนค่ะ เตรียมนะคะก้าวนะคะ ค่ะถ้าเตรียมค่ะถ้าหนึ่งเตรียมสองก้าวเท้าสามนะคะดันบอลไปข้างหน้า เตรียมค่ะ ก้าวค่ะแล้วก็ดันบอลไปข้างหน้า ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการทักษะการส่งลูกสองมือในระดับอกนะคะ